ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการเกษตรสาระดีๆ มีได้ที่เรนคอตอนนะคะ มาพบกับอูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่สวนของพี่โชคห้วยหินเพิงค่ะ เห็นด้านหลังของอูนไหมคะว่าจะมีแบบว่าดอกในระยะหัวกำไลแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์นะคะ พี่โชคว่าพี่โชคมีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับอะไรนะคะ ที่ทำให้ ดอกทุเรียนเนี่ยออกกว่าคนอื่นนะคะ เดี๋ยวตามชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่โชคนะคะห้วยหินเพลิงใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
พี่โชคเนี่ยใช้การจัดการอะไรอย่างไรบ้างทำให้แบบว่าดอกทุเรียนอะออกก่อนคนอื่นเขาค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ให้คนดูเขาแบบว่าเป็นแนวทางให้เขาหน่อยค่ะ
อ๋อครับ เคล็ดลับไม่ง่ายนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง ดึงใบแก่ให้ได้
อืม
สองแขนงกิ่งห้ามตัดออกโดยเด็ดขาด
ก็คืออันที่หนึ่งนี่ก็คือเรื่องใบใช่ไหมคะเรื่องใบ
ครับผม เรื่องใบแล้วก็เรื่องของ แขนง นะครับ
ค่ะ
แขนงเนี่ยห้ามตัดแล้วก็ ต้องเลี้ยงให้แก่ที่สุด ปุ๋ยอัดทางรากอัดไปเลยครับ
ค่ะ
เพื่อให้แขนงนะแก่เร็ว
สงสัยนิดนึงค่ะว่าทำไมเราต้องเลี้ยงแขนงคะ
การเลี้ยงแขนงนะครับบางคนคิดว่า ตัดแขนง เพื่อจะได้ตาดอก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ
อืม
คือตัดแขนงเหมือนกับการไปเร่งให้แตกกิ่งแขนงใหม่
อ๋อ
คือการเราให้อาหารเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ฉีดทางใบฉีดทางแขนงเพื่อได้แขนงเนี่ยจะได้สะสมอาหารณตรงนั้นพอเราตัดออกพอแก่ปุ๊บใช่ไหมพอเรา
ค่ะ
ฉีดบางตัวลงไปใต้ ใบแขนง พอแขนงได้รับอาหารเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็จะฉีดตาดอกออกมาพอตาดอกเริ่มโผล่เราก็มาตัดแขนงนั่นแหละครับถึงจะเห็นเป็นตาดอก
เหมือนให้แขนงเป็นตัวรับอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะคะเทคนิคนี้นะคะ
ครับ
ก็ อันนี้ก็พี่โชคก็ได้บอกเทคนิครวมๆคร่าวๆไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือใครอยากจะมาดูสวนหรือว่าอยากจะมาแบบติดต่อทางคุณโชค
ครับรวมๆครับ ครับ ครับ
ทางพี่โชคอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีเบอร์พี่โชคแบบว่าเบอร์อะไรคะขอเบอร์ติดต่อนะคะ
เบอร์ 087 813
ค่ะ087ค่ะ 813ค่ะ
4328ครับ
4328นะคะ
ครับ
โอเคค่ะวันนี้เราก็ได้แบบว่าเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะจากพี่โชคของเรานะคะอันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ <laughs> ก็ ยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามสวนไหนนะคะของ อันนี้จะเป็นแนวเทือกเขาตะนาวศรีใช่ไหมคะว่าสวนไหนเนี่ยมีการออกดอกนอกฤดูหรือว่าออกดอกกว่าคนอื่นเขานะคะก็
ครับผม
เดี๋ยวตามติดตามชมตอนต่อไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ